เมืองน้ำกันเนาะกินีท่านหมอจนน้ำตาคูพี่น้องเอ้ย
มาแล้วก็เลี้ยวเบิ่งแล้วก็หัวควันแหละบาดนี้หัวควันเฮา
เขายิ้มเขาหัวควนเฉยๆกินี่
อืมเออเขาหัวควันเฮาเขาเป็นคนบ่นี่แหละหมู่หัวควันเฮา
ต่ำท่านหมอตึกเลยกิน
เออมันก็ต่ำเฮาแหละบาดนี้
น้ำตาคูยาบจนแบบ ถอยไปอยากลี่ผู้เล็กกินนี่เนาะ คันบ่เห็นคอยในเจ้าไปลี่แล้วผู้เดียวเจ้าแม่นบ่
ไปแล้ว
โอ้ บักนี่เขาหัวควรท่านหมอพี่น้อง
อืมมักอายหมู่มักอาย
อายเขาเนาะ
อืมมักอาย มักอายฮอดโลก
อ๋อ อายเขาโลกผู้
อายฮอดโลก
สวัสดีและสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่หักแพงบ่ว่า เอฟ ซี พังลาวพังไทยต่างประเทศนำเด้อพ่อแม่พี่น้องมาพบพ่อกับช่องบ่าวจ่อย Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ วันนี้ทางบ่าวจ่อยก็ได้มาหาทางท่านหมอเพิ่นพี่น้องเนาะสิได้ยินหรือบ่เนาะก็อาจจะเสียงดังก็ขอโทษขออภัยนำเพราะว่าบ่ได้ใช้ไมค์พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้เนาะมาหาทางท่านหมอเพิ่นก็มาให้กำลังใจเพิ่นคือเก่านั่นแหละพี่น้องเนาะจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้บ่าวจ่อยเนี่ยเนาะพอได้ เฮ็ดคลิปใหม่ๆที่ว่าลงไปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่าหลังจากว่าเฮาบ่ได้มาหาทางท่านหมอเพิ่นก็ สองสาม มื้อพี่น้องเนาะก็สิมาโอ้ลมกับเพิ่นเนาะ ว่าเพิ่นอาการเป็นแนวใดดีขึ้นแล้วบ่หรือว่ายัง เจ็บยังปวดอยู่พี่น้องหรือว่าเป็นจังใดเนาะก็สิ มาถามข่าวถามข่าวพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้นี่เด้อพ่อแม่พี่น้องลงคลิปใดก็คือสมอยสมีเด้อพี่น้องเอ้ยคุมื้อนี่ก็คือบ่มีฮอด ยอดไลค์ยอดวิวตัวใดก็คือว่า คลิปใดก็คือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ บ่มีคนเบิ่งพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าเป็นหยังเนาะ ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องคนละไลค์คนละแชร์คนละ โป้เนาะพ่อแม่พี่น้องกดมือกดโป้ให้แน่กดใจให้แน่พี่น้องเนาะจังใดก็เป็นกำลังใจให้บ่าวจ่อยในเฮ็ดคลิปใหม่สู้ต่อไปนั่นแหละพี่น้องเนาะอ่าบ่เว้าหลายใจห่างจังใดก็สิไปโอ้ลมกับท่านหมอเพิ่นเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่ชักช้าเสียเวลา ก็อยากมาพูดมาคุยกับเพิ่นพี่น้องเนาะว่าอาการเพิ่น ดีแต่ว่าเพิ่นอยู่ เฮือนมืดมือบ่มื้อนี้หรือว่าไปทางใดพี่น้องไป ไปโอ้ไปล้มน้ำกันเลยหรือว่าเพิ่นมาแต่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหรือว่าจังใดพี่น้องไป โอเคพ่อแม่พี่น้องบ่เว้าหลายใจห่างไปพบพ่อกับเพิ่นเลยพ่อแม่พี่น้องโดย โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะมามื้อนี้ก็มาพบพ่อกับท่านหมออีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก่อนแรกก็สวัสดีและสบายดีท่านหมอโด
ดี
ย เป็นจังไดเนี่ยนี่ ดีขึ้นแล้วบ่อาการนะ
ใครในนั้นเนาะ
ไข้แน่น้อยหนึงแล้วบ่
ใครในนั้นหนึ่งแล้ว
อ๋อ อาการไข้แน่น้อยหนึ่งเนาะ
ใครลดแน่นึงแล้ว
ลดแหละ เป็นได้บ่ได้เครียดคือเก่าแล้วว่า ก็สบายใจขึ้นบ่
เครียดแน่แล้วก็ยังบ่ไหว
เครียดเรื่องไหนเนี่ยยังเรื่องเก่าอยู่
เรื่องเก่านี่แหละ
โอ้ยังบ่จบบ่สิ้น
ยังบ่แล้วบ่ทั่ว
อ๋อยังบ่แล้วบ่ทั่วคือเห็นผ้าห่มใหม่เอามาได้ใช้นี่
เขาให้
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 เอาแล้วไผเอาให้นะ
โอ้มาจะเฮินเขาบอกเขาบ่เขาเราเอามาให้แรงวาน
อ๋อเขาเห็นเจ้าบ่มีผ้าห่ม
อ่า บ่แม่นใช่ไหมเขาก็
ผู้ใดพี่น้องเพิ่นได้ผ้าห่มใหม่เนาะ
เอามาให้ห่ม ยันหนาวเขาเอ้าเขาห่มเขาห่ม
อ๋อ ก็ยังดีเด้เพิ่นยังมีน้ำใจ
เออ มันยังมีน้ำใจให้
อืมก็ถือว่า
อ๋อเพิ่นให้เลยบ่หรือเพิ่นให้มาห่มซื่อตามบ่
ให้ให้เจ้าก็ให้เลยให้แล้ว
เออสิแม่นตามบ่ให้เลยนะบ่มีห่ม
แม่น
ห่มพอปกเขา
ฉันจะนอนหนาวจังอยู่เลยเนาะ
อืม หนาวจังอยู่แล้ว
อ๋อ
มันหนาวเนี่ยเมื่อวานคืนนี่
อ๋อ
อืม
บ่ได้อาบห้องน้ำก็บ่จัก
บ่บ่น่า
บ่อาบเลย
ค่ำบ่ได้จะไปอาบ
อ๋อ โมโมเว้นนี่กินข้าวกับหยังโมเว้นนี่
เมื่อเว้นนี่ กิน กับเครียด
กับเครียด
อืม
เอาเอามาได้ใช้นี่เครียด
วัด
เอากินในวัดคือเก่า
ตอนแรงตอนแรงยังบ่ได้ไปตอนแรง
อืมตอนแรกงานบ่ได้ไปบ่
บ่ได้ไปยังบ่ไปบ่คิดยากยากปานใด
อืม
อยากเข้าไปน้ำไหนใครแน่นั่นนึงแล้วหลุด หลุดพอจะหลุดหลุดว่าหลุดผมบ่หลุดเลย
โดนหางบ่ลุด
เออหลุดบ่หลุดยัง ซ้ำ
ยังวน
ยัง
ยังวนเวียนอยู่
ยังวนเวียนหมุนเวียนอยู่นั่นนี่
เอาแล้วคือสิมาวนแท้
ยังบ่ ยังบ่สว่างบ่ชื่นยังบ่สมนะ
อืมยังบ่ช่วงบ่ชื่นบ่สมเนาะ
อืมยังบ่ชื่นบ่สว่างนะ
อืม ของท่านหมอเพิ่นก็ยังบ่ช่วงบ่ชื่น นี่แหละพี่น้อง
เศร้ายังเศร้ายังเหงาใจยัง
ยังเศร้ายังเหงาใจอยู่
ยังบ่จักชื่นคักปานใด
โดยโดยโดย
ยังเสลือสลาอยู่นะใช่ว่าแหละ
ยังเสลอสลายังเฮ็ดยังบ่ได้
ยังยังเฮ็ดยังบ่ได้ไปใช่บ่เป็นนะ
ไปใช้ยังบ่เป็น
รักอายหมู่นี่
ยังกำลังอายนี่ยังคือเก่า
อืม ยังคือเก่าอายหมู่นี่
แบบว่าเขาเหลียวเบิ่งนี่บ่เว้านำนี่ยังคือเก่า
ยังคือเก่า
อ๋อมื้อนี้มีคนเหลียวเบิ่งแล้วบ่มื้อนี้
มานี่หั่นมีผู้มาวิดรถใช้น่ะนี่
โอ
เออ้เออห้องมาจะทาง มาอยู่เรียกเบิ่งไปบ่มีคนใช่ไหมน้อยเฮ็ดใส่
มาเฮ็ดใช้อีกแล้ว
มาเฮ็ดใส่
คนเฒ่าหรือคนหนุ่มอยู่นี่
อืม คนหนุ่ม
อ๋อ เห็นเฮาบ่มีมาเฮ็ดใช้เฮาเนาะ
อืม เออเราบ่มีนะมาเฮ็ดใส่เฮา
แบบนี้ก็เป็นไปได้พี่น้องเอ้ย
จ้า
เอาแล้วอย่าเขาเนาะ
อืม
อืม
เฮ็ดไป
เฮ็ดไปอย่า
เฮาก็อยู่ไปตามนี้อยู่ไปนี่
อืมอยู่ไป
คิดนึงเฮานี่เนาะกระดอกอะไรกันเลย
เลย
อืมอยู่ไปฮอดบ่ได้ คิดนึงนะ
แม่น
อยู่ไปนี่ก็สิเลอะๆลาๆสิอยู่ไปบ่ได้
อยู่ไปเลอะๆลาๆเนาะ
เออ เอออยู่ไปนี่ก็
อืม
เจ้าว่าโลกตีเฮาก็บ่จักแล้ว
โยกตีอีก
คิดหนึ่งเออย่านโลกย่านย่านโลกตีเฮานะ
อืม
คิดอะไรยังยังยังคิดอยู่บ่แล้วบ่โท
ยัง
ย่านโลกนี่ตีเฮา
ยังน้ำตาไหลนองอยู่
อืมเออยังยังออกยังออกอยู่ไหนยังยัง
ออก มื้อนี้ออกอยู่บ่มื้อนี้นะ
ออกอยู่ มันนี่ออกสองเทื่อมันนี่
ตอนไหนนี่
ตอน วันตอน ว่างเจ็ดแปดโมงนี้ออกอยู่
อ๋อแบบ
ต่ำแหงมันมันมาแหงมาแหงปั๊ม
อ๋อ
ขึ้น
บัดนี้มันสิตำตอนไหนอีกบัดนี้นะ
ยังว่ามันมามาจักที่ตอนไหนแล้วต่ำ
อ๋อ มันตำอะไรมันแบบเจ็บจุกเนาะ
มันเอ้ยมัน ซ้ำมันเน่า
มันช้ำมันเน่ามันโนมหมดแล้ว
มันเน่ามันโนมอะไรก็เป็นมะม่วงกับ นั่นจะกาบนะ
อืมจักสิรอดบ่รอดเนาะ
ยังว่าเนี่ย
ห้าสิบห้าสิบบ่
บ่รอดนี่ก็ต้นบ่รอดไปแล้วอะไรกัน
อ๋อ
มันสิ
นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่ก็สงสารเพิ่นก็คอมเมนต์มาให้ท่านหมอสู้ๆอยู่เด้เพราะว่า เป็นกำลังใจให้เพิ่นว่าบ่มีหยังให้ก็สู้ด้วยกำลังใจหลายๆคนที่ว่าเพิ่นคอมเมนต์มาก็อยากให้เจ้าสู้ๆไปก่อนนั่นแหละ
อืม อืม อืม
นี่ไหนเข้มแข็งไว้ๆเพิ่นว่า คัน แบบนี้มันก็ บ่จักแนวเฮ็ดคือกันแลเพิ่นก็ว่า เพิ่นก็จะให้เจ้าสู้ๆก่อน
อืม
เป็นกำลังใจให้ เดี๋ยวสักวันหนึ่งเพิ่นว่าอาจสิมี ของเฮาแล้ววะ
อืม
เพิ่นก็เว้าหลายคนไหนคันเจ้าสู้เจ้าบ่ยอมแพ้มันเจ้า ในเมื่อเจ้าเข้มแข็งได้
อืม
เจ้าก็พยายามเข้มแข็ง
นักอ่อนท่อหลังแล้ว ถอยแล้ว
อยากถอยหลัง
อืมถอยหลังแข่งไปนี่
ถอยนี่ต้องเดินหน้านี่
แข่งไปเดินหน้าไปนี่ก็ จากสิเดินไปแล้วคุบมันเลยก็บ่มาควาดนี่ก็เลยเลี้ยวยังก็บ่เห็นหยังบาด
อาแล้ว
อืม
อืมไผเดิน
แล้วบัดนี้ขึ้นไปแล้วบาดนี่
ไผเดินมาก็บ่ปากบ่เว้านำเนาะ
อืม บ่มีบ่มีไผปากไผเว้า
โอ้ตั้งแต่ไปงานดองนะ
อืมงานดอง
มีคนมาหาแล้วบ่
มาเข้ามามาหาแล้วก็บ่ไปไปฮอดครึ่งทางแล้วคืน
บ่แล้วแบบว่าคนมาลิ้นนำอะไรหลังจากเขาหลังมาหันนะ
บ่บ่มีไผมาลิ้นได้
เขาบ่แนมเฮาหน้าครับ
บ่บ่เบิ่งฮอดหน้าเฮา
เอาแล้ว
บ่เบิ่งฮอดหน้านะ
คือเป็นอย่างซี่เนาะ
อืมคือเป็น
คนคือกันอยู่หากบ่เบิ่งเฮาหน้า
คนคือกันแต่บ่คือกันแล้วเขาก็อายหมู่เลยบัดนี้
อืม
นะ
ทางท่านหมอนี่ก็อายแล้ว
อายอายเฮานี่คนคือกัน มีตีนมีมือมีหูมีตาคือกัน ตาก็บ่ได้บอด ตีนก็มีฮะ
หู หูก็บ่ได้นวกเนาะ
บ่เดี๋ยวอายหมู่
แต่ว่า
อายหมู่แฮงเด้ เงยหน้าใส่บ่ได้อาย
เงยหน้าแล้วเขาเว้าใส่รถ
อืม
เอาแล้ว
เงยหน้าเลย หมู่คือว่าเบิ่งเฮานะ
โอ้ เขาเบิ่งเฮา
เบิ่งเบิ่งเฮาก็เบิ่ง
หั่นเขาแล่นมาเบิ่งเจ้าบ่
อืมเบิ่งคนบ่มีเนาะเบิ่งคนบ่มีหยัง
อืม
เป็นคนตกหล่น คนตกหล่นบ่มีหยัง
มีคนตกหล่น
เออก็อายหมู่
ก็อายหมู่อายอันนั้นเนาะ
อายหมู่ ทั้งอายทั้งย้านหมู่
ตอนนี้นะ
อืมย้านอยากอายอืม
ย่านแบบ เห็นเขานี่ชั่นชั่นบ่โตตน
อืม เออสั่นแหละใส่ใจอยากสั่นเห็นกันเลย
โอ้แบบน้ำตาจากคู่โลดเนาะ
เออเออจากครูโดนเฮาเป็นคนบ่คือหมู่
อ๋อ
บ่มีใครดูแลแล้วก็บ่มีใครมองบ่มีใครคอยนะ
เป็น บ่มีไผคอย
เฮาตกสภาพการแบบนี้ อืม
บ่มีไผเบิ่งเนาะ
อืมบ่มีไผเบิ่งบ่มีไผเหลียวแลเลยไปอยู่เลยอยู่ผู้เดียวแบบนี้
อืม อยู่แบบ
อืม
งอบงอบงเงอไป
อืมอยู่ไป สู้ไปนี่ก็ เป็นสู้ไปนี่ก็ อยู่สู้ไปฮอดไส
อันแหละสู้ไปเรื่อยๆนะจะฮอดใจสู้ไป
อืม อยู่ไปสืบมือสืบเว้นสืบวันไป อืมสามมันหงมันเหยบ่หงบ่เหยยังยังมันไปใส่กับอะไรละบาด
ยังเจ็บอยู่
เจ็บแหละหมดมันมัน
เอาแล้ว
เจ็บอยู่แต่เขาก็บ่แห้งคือเก่า
เจ็บแต่บ่แห้งเนาะ
บ่แห้งปานใด
ถ้ามันมาแห้งนี่คือตามตึกนี่น้ำตาขักคู่เนี้ย
เออ ตำตึกคูยาวยาวยาวนอนไปเลย
อ๋อ
เห็นยับเขาก็มีมัน
นอนไปเลย แบบแบบเจ้าเคยนอนแบบแบบแบบมันต่ำตึกมันจะเห็ดแบบไหน
แล้ว เออ แบบ สะเกอเลยแบบสะเกอเลยนะ
หงายหลังแบบหัว
เออ
ทากพื้นแล้ว
เออสะเวิกเลยเลยจำตึมไปเลยแล้วเขาอายเลย
อ๋อ
ใครจะ ก็จะ
นอนเลยเนาะ
นอนเลยนะ
โอ้
ถ้าใจขาดกันสิขาดกันเลยตอนนั้นจ้ะ
สมมติว่ามันต่ำแห้งนี่
อืม
แบบเฮาบ่มีสติแล้วบ่ล้มล้มเลย
ล่มเลยแหละ
อ๋อ ล้ม แบบที่จะล้มแบบต่ำตึกมันแบบหงายท้องเลยบ่แบบ
ลงเรือก็มัน
แบบใดนะ
มันต่ำตึกเขาล่มไปเลยเขาก็ลงไปแบบนี้เลยแล้วนะ พอเพิ่งคนเขาจังสวาดมือมา
อ๋อ
เขาต่ำแหง
ถ้ามันต่ำมันมาแห้งอะนะ
มันมาแหงบ่แล้วบ่ทั่วจังวะ
อ๋อ มันต่ำแล้วหงายท้อง
ในใจ เออ
ล้มเลยแล้วเมินตาแบบ
มันบ่แล้วมันบ่แล้วบ่ทั่วในจิตใจในใจนี่ แบบยุ่งมาบวบเนี่ยฮะสิว่ามันเน่ามันโนแบบนี้มันเราบ่หุ่มบ่อย่างอย่างจะเธอแล้วบ่
อ๋อ
กายงามดีครับในช่วงแล้ว
อืม
นี่เป็นวันนี้นะเป็นวันนี้
อืมกายยามช่วงแล้วเนาะมันหักบ่ยังบ่ช่วง
อืม ห้าเดือนหกเดือนช่วงท้อน
พอได้มีกำลังใจเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ
อืมอืมนี่บ่ไปเฮ็ดจักเฮ็ดเองนะจักเฮ็ดหยัง บ่เพิ่นหมู่เขาบ่จ้างซ้ำเขาก็เลยเขาก็เบิ่งเขาเข้าไป
บ่จ้างซ้ำบ่
บ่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 มา
บ่จ้างบ่ชวนซ้ำเนาะ
อืมอืมบ่มาเว้านำซ้ำอยู่
อืมเขามีแต่มาช่องเบิ่งเขาก็ไปเลยเนาะ
จองเบิ่งเขาเข้าไป
แบบนี้โอ้เขามาเบิ่งก็ไปแล้วพี่น้อง
ไปนะเขาเกลียดนะ
เขาเห็นหน้าเจ้าเนี่ยเขาบ่อยากเบิ่งซ้ำ
อืมอืม อืมเขาเกลียด
บ่เขาเบิ่งอยู่แต่ว่าเขาบ่ถามหั่นนะ
อืม บ่ถามเขาเกลียดแฮงเลย
อ๋อ
เขาเกลียดแฮง
เขาส่องมาเบิ่งอ้าวผู้ใดนี่
อืม เกลียดแฮงขนาด
เขาคือสิเว้าในใจเนาะ
อืม เห็นว่าบ้าบ่บ่แม่นนะตามเบิ่ง เห็นว่าบ้าบ่บ่ได้ป่วงหรอก นะ
อืม
หมู่เบิ่งหมู่เลวเบิ่งอยู่เลวเบิ่งแล้ว เลวเบิ่งเขาบ่ซิมกันบัดนี้
เขาชิมกันอีก
เออเออเขาซิมจักเขาซิมชั่วจักซิมดีจักซิมร้ายบัดนี้ แล้วเฮาก็คิดแล้วบัดนี้
อ๋อ
อายหมู่แล้วบัดนี้
เอาเจ้าคิดในได้บัดนี้คันหมูซองและหมูซิมนะ
คิดว่าหมู่นี่ดูถูกเขา
ดูถูกเจ้า
ดูถูก
อ๋อ ดูถูกว่ามันแม่นบ่เนาะหมูแท้กัน
คิดว่าหมู่ดูถูกก็อายหมู่เลยบัด
อ๋อแบบว่า
อายหมู่
หมูช่องเบิ่งแล้วก็หมูยิ้ม
อืม
จูจีจูจีกันเนาะจักหมูเว้าผู้ช่าง
อืมอืมเขาชิมกันจักเขาเว้าหยัง
อ๋อจักเขาเว้าหยัง
เห็นผมเห็นเฮาแล้วเบิ่งเบิ่งแล้วเขาชิมกันชิมแล้วเขาหัวบัดนี้นะ
อืมชิมได้ก็
เฮาว่าโอ้เขาเว้าใส่เฮาเนาะนะ
น้อยๆ
คิดอยู่ว่าโอ้เขาเว้ากับเฮาเว้าขวัญเฮานะ มันก็
ว่าเขาว่าควรเฮา
อืมเฮาก็อายนั่นแหละจังบ่บ่อยากลงเหือนไปใหญ่นะ
อืมก็เลยบ่อยากลงเฮือนลงชานไปใช้เนาะ
ลักลี่ อืมอืมลักอายหมู่อยู่เหือนบัดนี้ลักลี่อยู่บัดนี้
อ๋อ เลยหลักลี่อยู่ผู้เดียวแบบ
เออแล้ว
คันเห็นเขามาเนี่ยเจ้าลี่บ่แบบว่าเขาช่องเขามาแบบ
เออสองมาเนี่ยลีกลีกแล้วลีกแล้ว
แบบว่าเคยบ่แบบว่าสมมุติว่าเขาช่องมาแล้วเฮาเอาผ้าห่มคลุมหัวเลย
อ่ะเอออายครับ เออมีอยู่
บางเทื่อบ่
เออมีบางทีอายหมู่
อ๋อ
อายหมู่
แบบคนรู้จักนี่เคยมาช่องเบิ่งแล้วก็
อายหมู่
เคยเว้าอยู่บ่แบบว่าเขาเคยมาช่องหมู่ยันว่ามาถามว่าเฮ้ยเฮ็ดหยังอย่างฉันอย่างซี่เคยอยู่บ่
บ่บ่บ่มี
บ่มีติ
บ่มีกายไปกายมากาย
เขามีแต่เบิ่งซื่อๆเนาะ
เออเบิ่งซื่อๆบ่ถามนะ
เบิ่งแล้วก็บ่ถามแล้วก็
บ่ถาม
ยิ้มพอดี
อืม
อันนั้น
อืม
เฮ็ดให้เฮาอายเขาเนาะ
อืมซิมกันกันสองคนซิมกันแล้วหัวบาดนี้
อ๋อ
เฮาเบิ่งหั้นนะเฮาเบิ่ง
แล้วเจ้านี่บ่กล้าสู้หน้าเพิ่นบัดนี้
บ่กล้าสู้นะอาย
อ๋อ เลยอาย
อาย <coughs> มันบ่มีแนวพาสู้เลย บ่มีแนวสู้หน้าแล้วเฮาเป็นคนตกหล่นแบบมะม่วงนะชีวิตแบบมะม่วง
อืม แบบมะม่วง
หล่นผู้ลงอืม
มะม่วงมันสิเละสิเน่าแล้ว
อืมมันสิเละสิเน่าแล้วมาคิดเบิ่งเลยโอ้
อ๋อ
เฮานี่ ว่าได้เด้ มาคุบนี่ก็บ่มาคว้านี่ก็บ่ได้ เฮ็ดจั่งใด เกิด
บ่มีแนวเห็นเลยเนาะ
บ่บ่มีเฮ็ดแนวทาง
บ่จักทางออกทางเข้าไปใช่
อืมบ่ บ่จักทางออกทางเข้า
อ๋อ ครัวตัวใดก็ บ่เห็น
คุบอะไรก็บ่มาเรียกอะไรก็บ่มีอันนั้นก็บ่มี พอผมกับเพิ่นมาให้ฮะ ผม ยันหนาว
คันเพิ่นบ่เอามาให้นี่ก็
ก็นอนอยู่นี่
นอนตุ้มหยังฉัน
อืม
ตุ้มผ้าคัดคานนี้
เออฟ้าขาดนั่นแหละ
อ๋อ บัดที่ดอกที่นอนนี่เอามาได้ใช้ฉันที่นอนเก่าอ่ะ
เขาป้านั่นนี่จะเก่าเลย
อ๋อแบบว่าเขาปาได้นี้
เออเขาป้ามันเบิ่งหนูกัดไปอย่างตะกี้ หนูกัดไปอย่างนั้นปูนอน มานอนนี่จะนอนนี่มันมีมานอน
อืมเขาพับไว้บ่ตะกี้นะ
เออเขาพับไว้ได้ตะกี้มันบนบ่ได้ตะกี้เนี่ย
อ๋อ พับไว้กลางมุ้งไว้แบบนี้
เออ นอน
กูเมื่อนี่ก็จำเป็นต้องนอนคดอยู่คนเดียวงอดอยู่แล้วแล้วงอดอยู่แล้วเนาะ
นอน อืมนอนอยู่ผู้เดียวเนี่ยนอน
อืม
คำมาคำมาแห่งที่แม่แห่งมาไว้แห่งกึบมากึบมากึบมาคำมาแต่ละมือ
แห่งกึบแห่งมืดเขา
อืม ยังมืดเข้าน้ำตาไหลเลย
น้ำตาไหลเลย
ไหลเลย
แห่งต่ำเขาติ
ยังต่ำเข้าไปใช่ก็ไม่ได้บาด
ไปใส่กับบ่ได้พี่น้องเลย
ไปก็ไม่ได้อายมู่
ต่ำข่อยใครแน่เนาะ
อืมโดนต่ำแหงเด้
มาต่ำตึกบาดเดียว จนท่านหมอจะสะดุ้ง แบบว่าเคยสะดุ้งหรือเปล่า
ต้นเสด็จ เออต้นเสด็จนะ
สะเดิดเลย
ต้นเสด็จ
บ่ได้ว่าสะดุ้งพี่น้องสะเดิดเลย ต่ำมาได้หัวพาดพื้นเลย
เออ
บ่อยากบ่อยากคิดสภาพเลยเนาะค่ะมันต่ำมานี่
แหง อืม มันต่ำมาแล้วมันมัน นั่นเธอกับเราก็คิดโอ้เฮานี่ ว่าคิดนี่แหละ คิดแบบไหน
เอียงซ้ายเอียงขวาอย่างชั้นแหละเนาะ
อืมคิดเบิ่งไม้ม่วง เบิ่งไม้ม่วงโอ้มันลายใบไม้มันกกอะไรนี่
โอ้นอนเบิ่งใบม่วงอีก
อืม อืมใบเมื่อนอนคิดไปเบิ่งเบิ่งไม้ม่วงไปมาแล้วล่นนี่
อ๋อ
เหลืองแล้วก็มันหล่นลูกนะ มันหล่นก็หล่นปุ๊ลงชีวิตเฮาสิแบบนี้
แม่น โอ้
ไหน
โดยโดยโดย
ชีวิตชีวิตเฮาแบบของม่วง หล่นลงก็มันเละนะเละแล้วก็แล้วแล้วบาด
อืม
ในโลก
แม่น
จะอยู่ไปอยู่อยู่ไปห้องเมื่อไรอยู่